สบายดีพี่น้องป้องปาย โอ้ จังคือเก่าพี่น้อง พุ้น โรยหอมเนี่ย บ่โรยเกลือ นี่ของแท้ อาหารสิงโตครับมื้อนี้ จัง เบิ่งพุ้น เต็มที่ เต็มคาราเบล บ่ต้องสืบ พุ้น แซ่บๆ เลยครับ ซุปเปอร์แอ้วกับทีมงาน พุ้น กับหัวหน้าใหญ่ ของแท้ อยู่คือเก่า หม่องเก่ามุมเดิม ย่างซี้น
ย่างเสีย
ย่างเสีย
ย่างกูเสียแล้ว
มาแซ่บๆ กับซุปเปอร์แอ้วกับทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ของแท้เลย จัง จังบ่น้อง
จัง
ปานเชือก
ขาจัง
มา มา มา
ละเฮ็ด มันว่า
อุตานครับ มีปลาลูกบักน้อง
บวง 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 บวง
ครับ ครับ โอ้ ใบบักกอก
ก้อย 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 ก้อย
ของแท้
ก้อย ก้อย ก้อย
ย่าง ย่าง ย่าง
อืม
ประกวด ประกวด ดังไปไม่ได้ ไปกันแล้ว ประกวด ประกวด อันนี้ ประกวด ประกวด
อันนี้บักห้า บักห้า บักห้าเด้อ